บอกแล้ว อยากกินก็ต้องได้กินแล้วว่ามื้อนี้ ไอ้บอกให้กูไปหา คนจนแอวเข้าสวง เอ็นเข้าเกือง เฮ็ดไปเฮ็ดไป นี่ละความอยากเป็นเหตุสังเกตได้ ชีวิตขาดหวานไม่ได้ วิธีต้มมันก็บ่ยากหรอกครับ ต้มน้ำเดือดๆ เอามันถิ่มลงจักสี่ห้านาที ก็เอาขึ้นมานอกน้ำเย็น บัดนี้เอาสกอตไบรท์ถูออกบางทีลุยลุยลุยออกเขาเอาหันจังซี่แหละครับ นี่นี่นี่ เขาจนฟันเลยล่ะนี่ นี่ บัดนี้ก็ มาปาดอ้อนี่ออก อันนี้มันใหญ่เท่ากับปาดที่เป็นตอนหน่อยๆเนาะพอดีคำ เฮ็ดตอนใหญ่บ่ได้ดอก มันบ่คำนึกคำนวณเพิ่นว่า มันต้องคำนึกคำนวณก่อน พอดีคำ บ่แม่นว่า ตอนใหญ่ปานใดก็ยัดเข้ายัดเข้า เขาสิเอิ้นพ่อพามดอก บ่ต้องเซา เฮ็ดไป พู้น ดังไฟว่าละพู้น เตรียมเฮ็ดหวานต่อไปเลย
อันบ่ต้องเซานี่เจ้าของอยาก จนได้ข่มเหงเขานี่นะ
อืม
มันบ่มีหน้ามาหาให้เขาอยู่
บ่ต้องอยากหรอกกินมันดอกข้าวมื้อนี้ หากินหวานนี่ละ
บอกเรามาจมว่าให้กูไปขุดเนี่ยว่าเอ้ากูก็ขุดคือกันล่ะเนาะ
ขุดคักขุดแหน่ขุดจนเอ็นเข้าเครื่อง
มันมันบ่มีมันมันมันบ่ทันลงหัว
มีความอยากเป็นเหตุสังเกตได้
บ้านสมโฮงบ่ได้นี่บ่แม่นมันบ้านลำเพิ่นเด้นี่
มันสะเดาะดับสะเดาะสะโรงเพิ่นว่า
ผมเห็นเมียเต้งหลายอยากกินเห็ดกินเองเป็นหยัง
อ้าว
มาหายโคตรแจกแจกจะได
ผู้ก็ให้เถาะซ้ำมีบทบาท
แม่ตีผัวให้คนเมืองหมู่เมืองได้ล่ะเห็นว่าแต่บ่ปาก
อืม ตีผัวให้หมู่เบิ่ง
อืม
โอ้
อืมเกิดมาบ่เคยย้านไผเนาะ
อืม
แต่จะได้ยังสิมาหายคนใส่โทรศัพท์
อืม
นิสัย
อย่าว่าเดี๋ยวบ่ให้กินน้ำได้
อย่าว่าได้บ่เฮ็ดให้ซึแตกได้
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ยอ่ะ
ว่าไปบ่ฮู้เฮ็ด
จะได้กินกับข้าวละมื้อนี้
เฮ็ดตีกันนี่สิได้กินอยู่เขา
อืมข้าวปุ้นก็มีอยู่พุ่น
ดึกบ่แห้งแล้ว